ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมลิ้ม คลองสานนะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาแนะนำ เพื่อนๆดูจุดตำหนินะครับของเสือรุ่น6นะครับซึ่งเสือรุ่น6เนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายที่หลวงปู่ได้สร้างเอาไว้นะครับ เดี๋ยวคร่าวๆก่อนนะครับเสือหลวงพ่อวงรุ่น6เนี่ยครับสร้างในปีพ.ศ. 2519 นะครับ จำนวนการสร้างเนี่ยคร่าวๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ 37,500 นะครับผมก็จะมีแบ่งแยกเป็น2เนื้อนะครับก็คือจะมี1เป็นเนื้อทองแดงนะครับ จำนวนการสร้างเนี่ย 37,500 ตัวแล้วก็ อีกเนื้อหนึ่งก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเนี่ยจะมีน้อยมากนะครับ ในประวัติเนี่ยที่เท่าที่ทราบก็คือจะมีเพียงแค่29ตัวเท่านั้นนะครับครับผม ดีเทลในการดูเสือรุ่น6เนี่ยครับก็จะแบ่งเสือรุ่น6เนี่ยผมจะแยกก่อนอื่นเลยก็จะบอกก่อนว่าจะมีทั้งหมดเนี่ย4บล็อกนะครับ4บล็อกนะครับหลักๆเลยก็คือ1เลยเนี่ยก็จะเป็นบล็อกหูจุดนะครับ2บล็อกธรรมดา3ก็จะเป็นบล็อกแก้มปะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นบล็อกคอบากนะครับ ซึ่งใน detail ทั้งหมดเนี่ย จะแยกออกเป็นแค่4บล็อกนะครับส่วนในรายละเอียดในการดูหรือจุดตำหนิชี้ดูเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับอาจจะมี detail แตกต่างกันตรงที่ว่ามี เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นบล็อกของคอบากก็คือคอก็จะเป็นรอยแก้มปะก็คือแก้มจะมีรอยปะหูจุดในหูก็จะมีจุดแค่นั้นเองแต่ส่วน detail ในการพิจารณาเนี่ยองค์ประกอบโดยรวมเหมือนกันนะครับโอเคครับคราวนี้ผมก็จะ มาบอกวิธีดูนะครับว่าเสือรุ่น6เนี่ยในจุดวิธีดูเนี่ยพิจารณากันยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับเสือรุ่น6นะครับก็ จะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นเสือปั๊มนะครับ อันนี้จะเป็นเสือปั๊มนะครับก็คือเสือรุ่น6จำลองแบบมาจากเสือรุ่น3นะครับความแตกต่าง ก็คือ1เลยเนี่ยตาของเสือเนี่ยคือจะไม่ได้เป็นวงกลมนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นรีลีนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีเส้นหนวดเส้นอะไรนะครับ ถ้าเราหันเสือมาทาง ฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ย เสือรุ่น6เนี่ยตัวยันตัวถอดนะครับถ้าสังเกตดีนะครับ ปลายยันเนี่ย จะมีเนื้อเกินอยู่ในร่องยันนะครับปลายยันตัวถอดนะครับจะมีร่องเนื้อเกินนะครับ นะครับ แล้วก็ ตัวใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานนะครับอันนี้คือจุดพิจารณาสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากให้เพื่อนๆจำไว้นะในใต้ฐานยันนะครับเส้น ฐานยันล่างเนี่ยครับ ในเส้นนะฮะถ้าเพื่อนๆตีกล้องลงไปเนี่ย จะสังเกตเห็นได้เลยว่า จะมีเส้นแตกวิ่งบางๆนะครับเป็นเส้นยาวเลยนะครับ ยาวขึ้นมาเลยนะครับจนถึง กินขึ้นมาถึงขอบด้านหลังนะครับเป็นเส้นแตกที่อยู่ในร่องนะครับ อันนี้คือจุดพิจารณาทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ส่วนจุดพิจารณาทางฝั่งขวามือเนี่ย ทางในร่องยันหรือในเส้นเนี่ยก็จะมีรอยเขยื้อนบ้างนะครับ มีเส้นเขยื้อนบ้างนะครับแล้วก็จะมี รอยคมๆนะครับสังเกตดูนะครับเสือรุ่น6เนี่ยจะต้องคมนะครับปั๊มเนี่ยยันจะต้องคม คมมากๆครับคมแล้วก็ลึกด้วยนะครับแล้วก็ตามองค์พระเนี่ย ตามองค์ตัวเสือเนี่ยถ้าสังเกตดีๆ เราส่วนใหญ่จะขึ้นนะครับเราจะดูนะครับจะมีรอยลานนะครับเขาเรียกรอยลั่นนะรอยลั่น ของโลหะนะครับเพราะว่าเสือเนี่ย ขนาดตัวเนี่ยค่อนข้างจะหนาเพราะนั้นเวลาปั๊มกระแทกไปเนี่ย มันจะเกิดการลั่นของตัวโลหะนะครับซึ่งจะมี ในเกือบแทบทุกองค์ครับแต่ถ้าจะมีมากหรือมีน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละตัวนะซึ่งจะมีไม่เหมือนกันนะแต่ว่าทุกตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะมีรอยลั่นนะครับรอยลานนะครับ เนี่ยฮะสังเกตนะจะมีทุกตัวเลยนะครับ ส่วนที่ตัวที่ผมพิจารณาอยู่ตัวนี้เขาเรียกเป็นตัวบล็อกแก้มปะนะครับซึ่งเดี๋ยวผมไว้จะชี้ตำหนิทำดูในคลิปขยายให้ดูอีกทีว่าเนี่ยแก้มปะลักษณะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ใช้เป็นการประกอบพิจารณาก็คือเป็นรอยตัวตัดนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับตัวตัดเนี่ยใต้ฐานนะครับตัวตัดเนี่ย จะเป็นขีดเส้นบ้างๆอยู่ 3-4 บ้างนะครับซึ่งอันนี้ในสภาพที่สมบูรณ์เนี่ยที่รอยตัดยังไม่ถูกใช้หรือยังไม่ลบเนี่ยเราจะพิจารณาสังเกตได้ง่ายเพราะว่ามันจะเป็นขึ้นเป็นเส้นแล้ววิ่งล่องเลยนะครับส่วนตัวตัดเนี่ยก็จะเป็นตัด ยุคใหม่เหมือนกันนะฮะก็จะเป็นตัดฉีกลักษณะการตัดเนี่ยก็จะเป็นตัดฉีกตัดเป็นผิวมะระนะครับตัดครึ่ง นะครับ ตัดครึ่ง นะครับเนี่ยฮะ ตัวตัดก็จะเหมือนตัดเหรียญตัดอะไรทั่วไปปกติฮะแล้วถ้าเราดูธรรมชาติของการตัดนะครับตัวตัดก็จะเป็นการตัดเหรียญในยุคปีพ.ศ. 1กว่าๆเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ หลักจุดพิจารณาในการ ดู เสือนะครับของรุ่น6นะครับ ถ้ามีความเข้าใจแล้วจริงๆก็ศึกษาแล้วก็หมั่นดูบ่อยๆเนี่ยก็ดูไม่ยากนะครับ ก็ ผมได้บอกชี้ตำหนินะครับเสือตั้งแต่รุ่น 1 จนถึงรุ่น 6 ไปแล้วนะครับก็วันนี้จะมาสรุปก็คือ เสือหลวงพ่อวงเนี่ยครับถือว่าเป็นเครื่องรางนะครับเป็นเครื่องรางแต่ว่าสิ่งที่ดีสำหรับเครื่องรางหลวงพ่อวงเนี่ยก็คือเป็นเสือที่สร้างมีแค่ทั้งหมด6รุ่นนะครับ6รุ่นเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นเสือที่สร้างมาแล้วเนี่ยสามารถเล่นแล้วจบง่ายนะครับเพราะว่ามีอัตลักษณ์บ่งบอกถึงความที่มาที่ไปชัดเจนนะครับอย่างเสือเนี่ยก็ปั๊มก็คือแยกแยะจากการพิจารณาตัวตัดนะครับอย่างเสือหล่อก็แยกแยะพิจารณาจากโค้ดนะครับซึ่งเล่นง่ายและไม่ซับซ้อนนะครับถ้าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยที่เข้ามาไม่ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าหน้าใหม่หรือนักสะสมหน้าใหม่ว่าถ้าเข้ามาเล่นเนี่ยมันสามารถเล่นได้ง่ายแล้วก็จบนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับส่วนประสบการณ์เนี่ยก็ ในแต่ละรุ่นเนี่ยผมเชื่อว่ามีประสบการณ์ทุกรุ่นมากน้อยอยู่ที่จำนวนการสร้างเพราะว่าทุกรุ่นของหลวงปู่ที่สร้างเนี่ยสร้างด้วยเจตนาดีแล้วก็เจตนาบริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นทุกรุ่นเนี่ยสามารถห้อยแขวนแล้วก็ใช้พุทธคุณได้อย่างสนิทใจนะครับแต่ประสบการณ์ก็หลากหลายแล้วแต่มุมมองแล้วแต่คนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอยากจะบอกว่าถ้าเกิด เพื่อนๆท่านใดนะครับมีความสนใจหรืออยากจะปรึกษาหรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดเสือหรือว่ายังไงเนี่ยก็สามารถสอบถามมาทางผมได้นะครับลิ้มคลองสานผมยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับเสือสาย หลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผมใน EP ถัดๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลิ้มคลองสานต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ